ไม่ เพื่อนของไม้ที่ยืมเงินไปอ่ะเข้าไปทำอะไรอ่ะตั้งแสนหนึ่งเลยอ่ะ
ก็เพื่อนฉันคนเนี้ยเป็นเพื่อนที่ฉันสนิทมาก แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็มาบอกว่าต้องการใช้เงินแสนหนึ่ง ฉันก็เลยเอาให้เขายืมไปอ่ะ
โห แล้วแกไม่ถามอะไรเขาเลยเหรอเขายืมเงินแกตั้งแสนหนึ่งอ่ะ
ถามสิ แต่เขาบอกว่าเอาไปช่วยคนในครอบครัว ฉันก็เลยไม่ได้ถามอะไรมาก
อืมเขาก็คงมีเหตุผลของเขาอะเนาะ แต่ก็ยังดีนะที่ได้คืนทุกเดือนอะ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอ่ะ
เขาจะคืนแกหมดเมื่อไหร่ล่ะ
อืม ช่างมันเถอะทำงานต่อเถอะ
อืม ไม่ คือ ช่วงนี้ฉันมีปัญหาทางการเงินนิดหน่อยอะ ฉันอยากจะขอยืมเงินแกสัก ห้าหมื่นได้ปะ
แล้ว แกจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เพื่อนคนก่อนของแกเขาก็เอาครอบครัวมาอ้าง ถ้าอย่างนั้นฉันเอาครอบครัวมาอ้างดีกว่า อ่ะ พอดีแม่ฉันเขามีโรคประจำตัว ต้องเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนเลย ฉันก็เลยหมุนเงินไม่ทันนะแก
เงินเก็บฉันก็ไม่ค่อยมีแล้วอะแก แกลองไปหายืมคนอื่นก่อนดีไหม
ไม่ แกช่วยฉันเถอะนะ ฉันไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วอะแก นะ แกให้ฉันยืมก่อนสักสามหมื่นก็ได้
ได้ได้ได้ แต่ถ้าแกมีแล้วเนี่ยแกต้องรีบคืนฉันเลยนะ
อืม ขอบใจแกมากเลยนะ เดี๋ยวแกสแกนจ่ายให้ฉันเลย
อืม ฉันโอนไปแล้วนะ
ขอบใจแกมากเลยนะไมค์แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย
พี่เชอรี่ หนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่หน่อยอะ
เรื่องอะไรเหรอ
คือ พอดีหนูมีเพื่อนอยู่คนนึง ที่เคยทำงานด้วยกัน เขายืมเงินหนูไปแสนหนึ่ง ตอนเนี้ยผ่านไปก็จะเป็นปีแล้วเขายังคืนเงินหนูไม่หมดเลยอะพี่
แล้ว เขายังคืนเงินใหม่ทุกเดือนไหม
ใช่ค่ะ เขายังคืนเงินเดือนละสองสามพันอยู่เลย
โอ้ย ดีแล้วที่เขายังคืนไม้นี่พี่จะบอกอะไรให้นะ เพื่อนพี่อะตอนสมัยเรียนมหาลัยอะมายืมเงินพี่ห้าพันบาทบอกว่าจะไปจ่ายค่าหอเนี่ยแล้วก็ยังบอกพี่อีกว่าเดือนหน้าเดี๋ยวจะเอามาคืนให้ โอ้ดูสิ จนตอนนี้จะสี่ปีแล้วหายหัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อืม
เธอสองคนคุยอะไรกันอยู่ รีบทำงานให้เสร็จก่อนเลิกงานเลยนะ ไม่อย่างนั้นวันนี้ฉันจะให้ทำโอที
ค่ะหัวหน้า
ค่ะหัวหน้า คืนนิดคืนหน่อย ไม่ได้
คุณเชอรี่ คุณพูดอีกแล้วนะ
เออ เปล่าค่ะเออเมื่อกี้บอกให้ไม้รีบเคลียร์งานไงคะนี่นี่ค่ะ รีบทำสิแก
พี่ก็ไปทำสิ
เบอร์ใครโทรมา สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะแก
แก แม่ฉันเข้าโรงพยาบาลอะต้องใช้เงินผ่าตัดด่วนเลยอะแก
ใจเย็นก่อนนะ
แล้วฉันจะไปเอาเงินมาจากที่ไหนเนี่ย
ต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณแสนนึงอะ
แกใจเย็นก่อนนะ เรื่องเงินเนี่ยแกไม่ต้องเป็นห่วง ฉันยังพอมีอยู่ เดี๋ยวฉันเอาให้แกยืมก่อนก็ได้
ขอบใจแกมากเลยนะที่ให้ฉันยืมเงินน่ะ ฉันสัญญานะว่าฉันจะรีบหาเงินมาคืนแก
จ้ะ แกรีบไปหาแม่ก่อนเถอะเดี๋ยวทางนี้เนี่ยฉันจะคุยกับหัวหน้าให้
ได้ได้ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันฝากแกบอกหัวหน้าด้วยนะ
ค่อยๆไปนะแก
นุ้ยเขารีบไปไหนแต่เช้าอ่ะ
คือว่าแม่ของนุ้ยเข้าโรงพยาบาลค่ะ
ฮะ แม่ของนุ้ยเข้าโรงพยาบาลงั้นเหรอ
ใช่ค่ะหัวหน้า
แต่ว่า เมื่อกี้ฉันกำลังไปซื้อข้าวกับแม่ของนุ้ยมาเองนะ
จริงเหรอคะ
นี่ไม่ ไม่ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ พี่ได้ยินข่าวมาว่านุ้ยอ่ะมันติดเงินคนอื่นเขาไปทั่วเลยเนี่ยขนาดเงินแม่มันอ่ะมันยังไปขโมยเลยนะไม้
แล้วพี่เชอรี่ไปรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนเหรอคะ
รู้สิวันก่อนพี่ไปซื้อข้าวกับแม่นุ้ย แล้วร้านข้างๆก็คุยกัน จนแม่นุ้ยอ่ะทำตัวไม่ถูกเลยนะพี่ก็เลยถามแม่ว่าจริงเหรอคะแม่แม่ก็บอกว่าจริงโอ้ย แล้วทีเนี้ย แม่นุ้ยก็ยังบอกอีกว่านุ้ยอ่ะติดการพนันเงินมีเท่าไหร่ก็ไปเล่นการพนันจนหมดเลยโอ้ย ยังไงไม้ก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เออ พี่ว่าเรารีบทำงานกันเถอะ ส่วนเรื่องงานของนุ้ยอ่ะ พี่ได้ยินผู้บริหารเขาคุยกันบอกว่าถ้านุ้ยยังทำตัวแบบนี้ คงต้องโดนเชิญออกแน่ๆ เพราะว่ามันส่งผลเสียให้กับบริษัท
อะไรของแกเนี่ยไมค์ มองฉันอยู่นั่นแหละ
เอ่อ แคร์ แม่แกเป็นไงบ้าง
ก็อาการดีขึ้นแล้วแหละ
เดี๋ยวเย็นนี้เลิกงานฉันขอไปเยี่ยมแม่แกหน่อยนะ
จะไปทำไม ไม่ต้องลำบากหรอกทุกวันนี้เนี่ยแค่ทำงานเนี่ยมันก็เหนื่อยพออยู่ละ ไม่ต้องไปหรอก
อืม เอ่อ นุ้ย คือว่า เงินที่แกยืมไป
ยายไมค์ อะไรเนี่ยฉันเพิ่งยืมแกไปไม่ถึงเดือนเลยนะแกจะทวงฉันแล้วเหรอ
เออคือฉันแค่
โอ้ยพอพอพอแกไม่ต้องพูดละ รำคาญ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเงินเดือนออกฉันคืนให้แกหมื่นหนึ่งแล้วกันจบนะ
อืม
นุ้ย ผู้บริหารเรียกเข้าไปพบอ่ะ
ค่ะพี่เชอรี่
พี่เชอรี่คะ ผู้บริหารเรียกนุ้ยเข้าไปคุยเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่พี่เคยบอกมายไง เนี่ยรอบเนี้ยโดนเชิญออกแน่
แล้วเงินที่นุ้ยยืมไปจะได้คืนไหมเนี่ย
ๆพี่เคยบอกมายแล้วใช่ไหม
เออนุ้ย คือฉัน
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวฉันจะหามาคืนให้แล้วกัน
เออเออ
ไม้ เป็นยังไงบ้าง
เงียบหายไปเลยค่ะพี่
เรื่องเงินน่ะมันก็ไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ แม้แต่พี่น้องอ่ะก็ยังตัดขาดกันได้เลย นี่พี่จะบอกอะไรให้นะไม้ เงินน่ะมันคมกว่ามีดอีกนะ
แต่นุ้ยเขาบอกว่าเขาจะคืนให้หมดภายในปีนี้นะคะ
พี่ว่าไม้ไม่ได้คืนหรอก เนี่ย ตอนเนี้ยแม่นุ้ยกำลังไปใช้หนี้ที่นุ้ยสร้างทิ้งไว้ แล้วเรื่องไม้เนี่ย แม่นุ้ยรู้ไหมเนี่ย
พี่เชอรี่ว่า หนูควรไปขอเงินจากแม่นุ้ยดีไหมคะ
ถ้าเป็นพี่นะพี่จะเอาคืนทุกบาททุกสตางค์เลย แต่ คิดคิดดูแล้วก็ น่าสงสารแม่นุ้ยเนาะ มีลูกแค่คนเดียว ยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกอะ แล้วเดือนนี้ นุ้ยมันคืนเงินไม้บ้างหรือยัง
ยังเลยค่ะพี่ หนูว่าจะไปขอจากแม่นุ้ยเขาเนี่ยแหละ เพราะเงินมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะพี่
นุ้ย ทำไมแกไม่คืนเงินไม้สักที
เอ้า มันไม่ใช่เงินของพี่สักหน่อยพี่จะมายุ่งทำไมเนี่ย
ถ้ามีเนี่ยก็ควรคืนนะ
ก็ที่ไม่คืนเนี่ยก็เพราะว่าไม่มีไง แล้วนี่ใครอนุญาตให้พวกแกสองคนเข้ามาในบ้านฉันเนี่ย
ถ้าแกไม่คืนเงินฉันฉันจะแจ้งความเอาเรื่องแล้วนะ เพราะเงินที่แกยืมไปเนี่ยมันเป็นเงินที่ฉันเก็บมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
ก็ ก็ตอนนี้ฉันไม่มีจริงๆนี่ แกก็เข้าใจฉันบ้างสิ
แล้วทำไมตอนนี้แกถึงมีโทรศัพท์เครื่องใหม่
แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ยังไงเนี่ยฉันก็จะหามาคืนแกทุกบาททุกสตังค์แน่นอน
ฉันให้เวลาแกห้าเดือน ถ้าฉันได้เงินไม่ครบ เจอกันอีกทีที่สถานีตำรวจ ฉันพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่น
เจอแน่ เจอแน่
โอ๊ย แล้วทีนี้ฉันจะไปหลอกเงินใครมาคืนวะเนี่ย โอ๊ย หลอกเงินใครดีวะ
บอสคะ เดือนนี้บอสเตรียมโบนัสซองใหญ่ให้ออนได้เลยนะคะ ออนจะขายโปรเจกต์ใหญ่ได้แล้วค่ะ ก็คุณเดียลูกค้าที่เราหมายปองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้เขามีโครงการใหม่ ก็เลยอยากลองสั่งสินค้ากับทางเราดูสักครั้ง
คุณเดียที่เธอว่า ฉันรู้จักเขาดี คุณเดียเขาเป็นคนที่เชื่อถือไม่ค่อยได้นะ พูดอย่างทำอย่าง ฉันว่าเขาคงแค่จะปั่นหัวเด็กใหม่อย่างเธอเล่นเท่านั้นแหละ
เออจริงๆนะคะบอส ทำไมบอสถึงไม่เชื่อสายตาออนเลยคะ นี่ก็เหลือแค่ขั้นตอนเซ็นสัญญาเท่านั้น ทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
พอเถอะต้องพูดละ เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วจ้ะ
ค่ะ
ออน ตอนนี้เธอทำงานตำแหน่งอะไร
เออก็พนักงานขายไงคะ
ทุกคนที่ยืนอยู่เมื่อกี้ ต่างก็เป็นพนักงานขายด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนที่เป็นพนักงานขายก็ต้องแข่งขันกันทำยอดขาย เนี่ยลูกค้ายังไม่เซ็นสัญญาเลยก็มาพูดจาโอ้อวดสละ ถ้าโดนแย่งลูกค้าไปจะทำยังไง
คงไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นหรอกค่ะ
ไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดก็ไม่เป็นไร ความลับของลูกค้าตัวเองเก็บไว้ให้ดีก็แล้วกัน จะได้ไม่เสียใจภายหลัง
โถออน คำพูดของบอสเมย์แกอย่าเก็บไปใส่ใจเลย เขาก็พูดไปแบบนั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก
คำพูดแบบนั้นฉันไม่มีวันเก็บมาใส่ใจหรอก
เออ เรื่องคุณเดียเป็นมายังไงเนี่ย คนคนเนี้ยในบริษัทของเราไม่เคยมีใครได้เซ็นสัญญากับเขาเลยนะ โปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ แกใช้วิชาไหนเนี่ย เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ แกคุยกับเขายังไงแล้วคุยกันไปถึงไหนละ
ได้สิ มาเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะคุณเดีย
สวัสดีครับ คุณคือ
อ่ะ ฉันชื่ออันนี่ค่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ พอดีว่าคุณออนพนักงานขายที่บริษัทของเราที่เคยมาเสนอสินค้าบริษัทของเราให้กับคุณเดีย พอดีว่าวันนี้เขาไม่ค่อยสบายค่ะ บริษัทก็เลยส่งฉันมาคุยสัญญากับคุณเดียแทนค่ะ
อ๋อ งั้นเหรอครับ งั้นเชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เธอเป็นคนแย่งลูกค้าฉันไปใช่ไหม
ไม่นะ แกจะมาใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ในสัญญาที่คุณเดียเซ็นกับบริษัท มันมีชื่อเธออยู่ในนั้น ยังจะมาปากแข็งอีก
ก็เขาเข้ามาคุยสัญญากับฉันเอง แกจะให้ฉันปฏิเสธเขาได้ยังไงล่ะ เอ้ย ได้เวลาเลิกงานละ ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
บอสคะ
มีเรื่องอะไรเหรอคุณออน
คือ อันเขาแย่งลูกค้าคนสำคัญของออนไปค่ะ
อืม ถ้าคุณไม่ไปป่าวประกาศข้อมูลของลูกค้าคนอื่นฟัง ลูกค้าคนนี้จะโดนแย่งไปไหม เนี่ยสัญญาที่คุณเดียเซ็นให้กับบริษัท ฉันเพิ่มชื่อของคุณเข้าไปด้วยละ แต่โบนัสจากโปรเจกต์นี้คุณกับคุณอันต้องแบ่งกันคนละครึ่ง ถือว่าซื้อประสบการณ์ของคุณก็แล้วกัน
อ๋อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะบอส
จะเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ ประสบการณ์ที่ฉันเคยผ่านมา เล่าให้คนที่ไม่มีประสบการณ์อย่างคุณฟัง ยังไง คุณก็ไม่เชื่อฉันหรอก ต่อไป สิ่งที่ยังทำไม่เสร็จก็อย่าเพิ่งได้ใจ แล้วก็อย่าเที่ยวไปป่าวประกาศไปทั่ว เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายยังไม่ออก ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณน่ะอายุยังน้อย ชีวิตยังอีกยาวไกล แต่คุณจำไว้นะ คิดจะทำการใหญ่ ต้องควบคุมปากของคุณไว้ให้ดี